ช้าๆเบาๆเบาๆเบาๆไม่เห็น ยังไม่เห็น โอ้ โอ้มีแล้ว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 
ผมนั่งกินข้าวอะไรผมเห็นดำห้างดำอยู่อ่ะผมว่า นี่มาลาม
นั่งกินข้าวตึงมันตัวมันไปตึงไอ้แดงมาเลย
ผมอยู่โต๊ะในครัวนู่นเลยถึงหันมาเห็นพอดีมันดำเลยข้าวข้าวอี
อ่า <laughs> ดีไม่เลื่อยไม่ตักนะ อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี เอฟ ซี บางยาเช้านี้นะครับเรามีเหตุแจ้งเข้ามาว่ามี คนป่วยอยู่ในบ้าน นะครับมีคนป่วยอยู่ในบ้านแล้วก็มีงูอยู่ในบ้านด้วยนะครับ ฝนตกนิดหน่อยแต่เรา ก็ไปช่วยกันนะครับ โอเว่นด้วยวันนี้บางยาไปกับน้องโอเว่นนะครับเช้านี้เราไปด้วยกันอยากรู้ว่างูอะไรพี่พร้อมยัง ไปไปกันเลย โอเคก็อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับอดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่ง อีกไม่นาน เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วแหละ นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นงูไซส์ไหนนะครับอยู่ในบ้านมีคน มีคนป่วยนะครับคนแก่ป่วยอยู่ในบ้านด้วยพี่เขาแจ้งมาแบบนั้นนะครับ ก็เป็นเหตุให้เราต้องด่วน ไปช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่ามันอันตราย ใช้เวลาอีกไม่นานก็จะถึงแล้วล่ะนะครับ ขวามาแล้ว สวนปาล์มเล็กๆ แล้วก็ลงเนินอ๋อมีบ้านอยู่ โอเคครับเห็นแล้วครับ โอเคก็มาถึงบ้าน นะครับมาถึงบ้านแล้ว น่าจะเป็นหลังนี้คิดว่า โอเคก็มาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปเจออะไรกันพี่พร้อมยัง ไปไปกันเลย อ๋อเราตอนนี้เนอะ
ถ้าว่าไม่ปรับตนเรียนถ้าว่าผมค่าดีผมไม่รบกวนเลย
อ่า ไม่ปลื้อครับไม่ปลื้อเออ
แต่ผมมัน
นะนะเออปลื้อ
แตก
อ๋อแตกใช่ไหม
แตกต้องสามเมตร
แต่ปีแล้วนะ
พี่เลว
เดี๋ยวท่านยินหนึ่งว่าเนี่ย
ผมนั่งกินข้าวอะไรผมเห็นดำห้างดำอยู่อ่ะผมว่า นี่มาลา
นั่งกินข้าวตึงมันตัวมันไปตึงไอ้แดงมา
ผมอยู่โต๊ะในครัวนู่นเลย
อ่า
ถึงหันมาเห็นพอดีมันดำเลยข้าวข้าวอี
ดีไม่เลื่อยไม่ตักนะ ก็มีงูอยู่ใต้หิ้งพระนะครับ น้องมาเลเซียอะไรนี่
มาเลเซียเลย มาเลเซีย หนึ่งร้อยครับ
อ๋อบ้านเลขที่หนึ่งร้อยนะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อย ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่นะครับที่นี่อ่ะมามาดูกันเลย โอ้มึงใหม่เลยมา หมายพ่ออยู่
เหมือนไป
ยาวแรงหมายพ่อยัน
ใจมาปานี้มันอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ ก็มีคนแก่
มาปานี้มันมัน
ป่วยอยู่ในบ้านด้วยนะครับ เอองูมันอยู่ใต้หิ้งพระ เห็นไหมพี่เว้น
ถ้ามันจะฆ่า
ไม่ ไม่ใช่
กบ
กลับแล้ว
ฮะ
ถ้าปาด
กับปาดอ๋อ กัดตะปาดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อจะมากินตัวตะปาดนี่แหละอันนี้ โดนกัดตายแล้วตัวนี้ งูก็น่าจะมารอกินตัวนี้นะครับนี่ ตะปาด เออต้นมายกหัวตายนี่
อ๋อ
ครับ
โอ้ตับเบือ
เนี่ยมันยกอยู่ใต้นั้นนะมือ
นั่นแล้วมามันยกได้ยังไงอ่ะ
มันหยกเรือ
แล้วก็
ไอ้ก็ก็ทำไม่ได้
ตามไปตามตามไปตามอ๋อ
จึงถึงกว่าตังไม่นะ
รู้ป่ะทำเลยไม่ว่าถ้ามันเหลือเลยก็แต่งไม่มันนะ
อ่าได้ถึงกว่าแต่งไม่เอาเพียวเว้น
โอเค
จัดการเลย เอาเบาๆเว้ย
มันอยู่อยู่ใต้
ไม่ไม่ไม่ยกยกยกไอ้ถ้วยนี้ออกมาก่อนยกทีละถ้วยเออ ยกออกไปทีละถ้วยก่อน
ไอ้อันนั้นก้อนอิฐนี่
ยกออกไปทีละถ้วยทีละถ้วย
อ๋อมีลูก
เดี๋ยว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 เอาไฟฉายมา
มือถ้ามันปิดหมดนี่อะไร
ช้าๆเบาๆเบาๆเบาๆไม่เห็น ยังไม่เห็น โอ้ โอ้มีแล้ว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 โอ้โห
โอ้ยไรไปอยู่ตายอันนู้น
นอนขดอยู่ใต้หิ้งพระ งูเห่า เอาไฟฉายพี่เว้น
กูว่าน้องมาแมวเลย
อืมแมวเลย เป็นงูเห่าไซส์ใหญ่นะครับนี่อันตรายมากๆมีคนป่วยอยู่ในบ้านนะครับมีผู้ป่วยอยู่ในบ้านด้วยเป็นงูเห่าตัวนี้อันตราย มีพิษนะครับตัวนี้มีพิษเห่าหม้อหรือว่าเห่าไทยนะครับ มันติดมันติดมันติดเอาปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป เออ วัยรุ่น อย่างเร็ว อุ้ย อุ้ย ไซส์ใหญ่ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับเป็นงูเห่าไซส์ใหญ่ นี่อยู่ในบ้าน ใต้หิ้งพระ ก็สิ่งที่อันตรายเราต้องมาช่วยเหลือกันนะครับต้องมาช่วยเหลือกันเพราะว่างูเห่าถ้าเกิดกัดก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอนโดยรวมนะครับสี่สิบนาทีรู้เรื่องนะครับงูเห่าไซส์นี้ ก็มีคนป่วยอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ อ่ะนี่ งูเห่าไซส์นี้เพรียวนะครับแต่ถือว่าไซส์ใหญ่เพรียวมากๆนะครับ นี่ โอเค ถูกมาพี่ อ่า นี่เลย โอเค อ่ะ
ตัวถ้วยเหรอ
เห่าหม้อ เห่าไทยเห่าหม้อ เข้าไป
ใจเย็น
ดูดูดูเข้าไป อ่ะโอเค ก็วันนี้เราใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวมีงานอื่นต่ออีกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวสิ ใจเย็นใจเย็นอย่าเจ้า โอเค ก็วันนี้เราช่วยเหลือกันสำเร็จนะครับเหมือนทุกครั้งที่เราไปช่วยเหลือชาวบ้านก็เหมือนที่บางยาบอกว่าถ้าไปได้ไปจริงๆนะครับไปได้ไปช่วยได้ช่วยอันนั้นคือเราทำกันจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจของบางยา แฟนเพจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ